I think people really are starting to be aware that something is wrong.
In the last 100 years, we've lost half of the basic building block that makes soil productive. Half of it's gone.
Soil health is very important not only for farmers, but for the consumer and the general public, because we all like to eat. And I don't think any of us are going to volunteer to give that up anytime soon.
From now until 2060, we're going to have to produce as much food as we've produced in the last 500 years.
Soil is a living, breathing system. Sometimes we have to feed it a little for it to feed us. And it's like a relationship. If you're in a relationship where all you do is take, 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 and you take the maximum you can at every opportunity, what are the odds of that relationship lasting very long?
Never have I seen among farmers such a broad quest for knowledge as I'm seeing now.
The soil renaissance is going to transform the entire agricultural industry. This will be historical.
ชอบหรือไม่ชอบก็ตาม มีข้อเท็จจริงหนึ่งที่มนุษยชาติไม่อาจปฏิเสธได้ นั่นคือ พืชไม่ต้องการมนุษย์เลย แต่ในทางกลับกัน มนุษย์ต่างหากที่ต้องการพืชเพื่อดำรงชีวิต ทว่ามนุษย์กลับรู้สึกว่าตนสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผลกำไรมากที่สุด รวมถึงการทำลายสิ่งแวดล้อม โดยอ้างเหตุผลเพื่อแสวงหากำไร แต่แท้จริงแล้ว นั่นเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณติดอยู่ในระบบนั้นเท่านั้น และมันพิสูจน์ได้ง่ายมาก หากคุณเป็นเกษตรกรที่พึ่งพาเคมี ลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูสิ การทำเกษตรเป็นอาชีพที่มีอนาคตหรือไม่ คนรุ่นใหม่ยังอยากสืบต่ออาชีพเกษตรกรที่มีอยู่ในตอนนี้ไหม อนาคตของโลกการเกษตรจะเป็นอย่างไร ถ้ามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า คุณยังอยากเป็นเกษตรกรอยู่ไหม คำถามเหล่านั้น ส่วนใหญ่เราทุกคนต่างก็รู้คำตอบอยู่แล้ว เพราะโลกของเกษตรกรในปัจจุบัน ดีเฉพาะกับบริษัทใหญ่ แต่เลวร้ายกับเกษตรกรเอง ตอนนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน เกี่ยวกับการออกแบบอย่างชาญฉลาดที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระผู้เป็นเจ้า เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์บนโลก แต่กลับกลายเป็นว่ามนุษย์เลือกที่จะปฏิเสธ และคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง วิดีโอนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน ที่เกิดขึ้นในดิน และมันจะทำให้เราคิดต่อว่า เรายังจำเป็นต้องใช้สิ่งต่างๆ อย่างปุ๋ยสังเคราะห์ในโลกการเกษตรอีกหรือไม่ หรือจริงๆ แล้ว ปุ๋ยสังเคราะห์นั่นแหละ คือสิ่งที่จะค่อยๆทำลายโลกนี้ทีละน้อย พืชที่แข็งแรงต้องการดินที่แข็งแรง เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด เพื่อให้เติบโตได้ดี สิ่งที่พืชต้องการก็คือดินที่มีทั้งแร่ธาตุและสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้น งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้ปุ๋ยสังเคราะห์ที่แพร่หลายมากขึ้นทำให้ดินไม่เหลือองค์ประกอบทางชีวภาพที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกต่อไป ปุ๋ยเคมีมาจากยุคที่ยังไม่มีความเข้าใจถึงอันตรายในระยะยาวต่อดิน สำหรับเกษตรกรแล้ว ปุ๋ยเคมีเปรียบเสมือนสิ่งมหัศจรรย์ เพราะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหลายเท่า และช่วยให้เกษตรกรสามารถจัดหาสินค้าเกษตร เพื่อเลี้ยงดูประชากรที่เพิ่มขึ้นได้ แต่ตอนนี้หลังจากใช้ปุ๋ยสังเคราะห์มาเป็นเวลาหลายสิบปี ผลกระทบต่อคุณภาพของดินก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าจำนวนแร่ธาตุและสารอาหารที่เหลืออยู่ในดินมีน้อยลง ส่งผลให้พืชอ่อนแอ และถูกโจมตีจากโรคได้ง่าย เพราะพวกมันไม่ได้รับการปกป้องจากแบคทีเรียและเชื้อราอีกต่อไป แต่กลับถูกสิ่งเหล่านี้ทำร้ายแทน และการใช้ปุ๋ยเคมีก็หมายความว่าเกษตรกรจะต้องไถพรวนดินให้ลึกขึ้น เพื่อให้ดินยังคงสามารถปลูกพืชได้ต่อไป สิ่งนี้ยิ่งทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรเพิ่มสูงขึ้น และยังเป็นหายนะต่อชีวิตในดิน แต่ยังมีวิธีที่ดีกว่านี้ เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ความรู้ที่แพร่หลาย เพราะจริงๆ แล้ว รากพืชสามารถเจริญเติบโตได้ง่ายกว่า ในสภาพแวดล้อมที่อุดมไปด้วยเศษรากพืชรุ่นก่อนหน้านี้ ที่นี่คุณสามารถเห็นได้ว่าวิธีการเกษตรในปัจจุบันนั้นไถดินโดยเฉลี่ยลึกประมาณ 25 เซนติเมตร ซึ่งหมายความว่าพืชต้องดิ้นรนอย่างมาก เพื่อให้รากสามารถเข้าถึงช่องทางนับพันที่ถูกสร้างไว้โดยเศษรากของพืชรุ่นก่อนๆ พืชยังยากที่จะเข้าถึงพื้นที่ใต้ชั้นดินที่ถูกไถพรวน เนื่องจากดินถูกกดทับซ้ำๆจากการใช้งานเครื่องจักรหนัก วิธีการไถตื้นสามารถเป็นทางออกสำหรับปัญหานี้ได้ การไถดินตื้นหมายความว่า รากสามารถเข้าถึงช่องทางที่เกิดจากเศษรากพืชที่ผุพังได้อย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์นี้ รากเพียงแค่ต้องผ่านกระบวนการครั้งเดียว ก่อนจะถึงปลายทางของช่องรากที่เหลืออยู่ นี่ยังหมายถึงว่า รากจะสามารถเติบโตได้ลึกขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา และทำให้มั่นใจว่าจะมีทั้งสารอาหารและน้ำมากขึ้นสำหรับการเจริญเติบโต การจัดการโรคด้วยการใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช่อะไรไปมากกว่า การกดทับอาการที่เกิดขึ้น ความจริงแล้ว พืชที่มีสุขภาพแข็งแรงนั้น มีความสามารถในการป้องกันโรคพืชแทบทุกชนิดไม่ให้เข้ามาทำลายได้อยู่แล้ว แต่เพราะมีการใช้ปุ๋ยเคมี การใช้ยาฆ่าแมลง จึงกลายเป็นสิ่งที่ถูกหยิบยกมาใช้เสมอ ในฐานะตัวช่วย จะเห็นได้ว่าพืชที่ได้รับเพียงปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวนั้น แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะอ่อนแอและเสี่ยงต่อการถูกโรคเข้าทำลาย และนั่นก็คือเจตนาที่แท้จริงของการสร้างทั้งปุ๋ยเคมี และยาฆ่าแมลงขึ้นมา เพื่อเป็นทางออกชั่วคราวให้กับปัญหาการใส่ปุ๋ยมากเกินไปทั่วโลก วงจรอุบาทนี้จำเป็นต้องถูกแทนที่ และคำถามที่เราต้องหันมาถามตัวเองก็คือ แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรคำตอบนั้นจริง ๆ แล้วง่ายมาก แต่ยังคงต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ บนโลก การเจริญเติบโตของพืชนั้น ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างแบคทีเรียเฉพาะทางและเชื้อรา พืช เชื้อรา และแบคทีเรีย สร้างระบบที่น่าอัศจรรย์ราวกับแลกเปลี่ยนทางการค้า แล้วระบบนี้ทำงานอย่างไร เชื้อราและแบคทีเรียจะส่งผ่านธาตุอาหารจากดินที่พืชไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ให้กับพืชเป็นการแลกเปลี่ยน ส่วนพืชเองก็มอบน้ำตาลในรูปของกลูโคสตอบแทน เราจะมาอธิบายระบบนี้แยกกันระหว่างแบคทีเรียและเชื้อรา เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ พืชมีปัญหา รากฝอยที่ใช้ดูดซึมสารอาหารนั้นมีขีดจำกัด พวกมันครอบคลุมเพียง 4-7%ของปริมาตรดินรอบๆ เท่านั้น และมีขนาดโดยเฉลี่ยไม่หนากว่าเส้นผม อีกทั้งยังมีอายุสั้นเพียง 1-3 สัปดาห์เท่านั้น อย่างที่เห็นที่นี่ พืชจึงต้องการความช่วยเหลือจากแหล่งภายนอก มันจึงใช้รากฝอยเหล่านี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ หากมันไม่สามารถหาคู่ร่วมได้ มันก็จะตาย แต่หากมันพบพันธมิตร นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่งดงาม จุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพา แร่ธาตุเป็นสิ่งที่ได้มายากจากดิน แต่ไม่ต้องกังวล เพราะมีแบคทีเรียไรโซ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนพิเศษสำหรับปัญหานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปลดปล่อยฟอสฟอรัส ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากต่อพืช แบคทีเรียเหล่านี้ยังมีหน้าที่สำคัญอีกนับไม่ถ้วน และหนึ่งในนั้นก็พิเศษมาก ไรโซแบคทีเรียสามารถสร้างระบบป้องกันตามธรรมชาติรอบๆ รากพืชได้ ทุกสิ่งที่พยายามจะโจมตีพืชจะถูกสกัดกั้นโดยแบคทีเรียเหล่านี้ พวกมันทำให้แน่ใจว่าไม่มีพื้นที่ให้โรคได้เจริญเติบโต ซึ่งนั่นก็เป็นผลประโยชน์ของพวกมันเอง เพราะในความสัมพันธ์นี้แบคทีเรียได้รับอาหารจากพืช เรียกว่า ภาวะพึ่งพาแบบเกื้อกูล หรือ symbiosis mutualism แต่ถึงอย่างนั้นแบคทีเรียก็ต้องการความช่วยเหลือเช่นกัน เพราะพวกมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายแร่ธาตุไปยังรากพืชได้ด้วยตัวเอง นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่งดงาม จุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพา แร่ธาตุส่วนใหญ่ที่พบในดินนั้น อยู่เกินระยะที่รากพืชจะเอื้อมถึง และยังเกินระยะของแบคทีเรียไรโซ ที่อาศัยอยู่เฉพาะบริเวณรอบรากพืชเท่านั้น อย่างที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ นั่นทำให้พื้นที่ดูดซึมสารอาหารมีขอบเขตจำกัด แต่ไม่ต้องกังวล มีเชื้อราขนาดเล็กที่สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการดูดซึมของรากพืชได้อย่างมหาศาล
นี่อาจจะฟังดูเหมือนเทคโนโลยีใหม่ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย เชื้อรานี้มีอยู่มานานมากแล้ว เพียงแต่ถูกมองข้ามไปเพราะกระบวนการเกษตรสมัยใหม่ การใช้ปุ๋ยสังเคราะห์มาเป็นเวลาหลายสิบปีทำให้ไมโครไรซาแทบไม่หลงเหลืออยู่ในดินเกษตรอีกต่อไป ไมโครไรซาคือเชื้อราที่อาศัยอยู่บริเวณรากพืช มันสร้างการเชื่อมต่อภายในรากและก่อตัวเป็นระบบดูดซึมและลำเลียงสารอาหาร ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อพืช บทบาทของไมโครไรซาที่มีต่อรากพืชนั้นสำคัญพอๆกับบทบาทของคลอโรฟิลล์ที่มีต่อใบ อย่างที่กล่าวไปแล้ว รากฝอยของพืชมีขนาดเพียงประมาณ 0.2 มิลลิเมตร หมายความว่ามันสามารถเติบโตได้เฉพาะตามช่องขนาดใหญ่ในดินเท่านั้น ดังตัวอย่างที่เห็นนี้
ตอนนี้เรามาดูกันใกล้ๆว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพืชได้รับความช่วยเหลือจากเชื้อราไมคอไรซา เส้นใยของเชื้อรานี้มีขนาดเล็กกว่าจุลินทรีย์ซะอีก โดยเฉลี่ยมีขนาดเพียงประมาณ 3 ไมครอน ซึ่งหมายความว่าเส้นใยเล็กละเอียดเหล่านี้ สามารถเติบโตแทรกเข้าไปในช่องว่างขนาดใหญ่ของดินได้อย่างง่ายดาย ซึ่งบริเวณนั้นเองคือที่ที่มีสารอาหาร น้ำและองค์ประกอบสำคัญอื่น ๆ อยู่มากที่สุด หากไม่มีความช่วยเหลือนี้พืชจะไม่มีทางเข้าถึงพื้นที่เหล่านั้นได้เลย เพราะไม่ใช่แค่รากเท่านั้นที่ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหาร แต่เส้นใยของเชื้อราไมคอไรซานี่เอง ที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการดูดซับสารอาหารและน้ำเข้าสู่ระบบของพืช
เส้นใยของเชื้อราที่บางและยาวนี้เข้ามารับหน้าที่ดูดซึมสารอาหารแทนรากอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับพืชจากโรคต่างๆ แร่ธาตุที่อยู่ไกลออกไป และจับตัวแน่นกับเหล็กหรือแคลเซียม ก็สามารถถูกดูดซึมได้ง่ายขึ้นโดยพืช เส้นใยเล็กละเอียดเหล่านี้ สามารถแผ่ขยายออกไปได้ไกลหลายกิโลเมตร แม้จะเริ่มต้นจากดินเพียง 1 ช้อนชาเท่านั้น
เชื้อราไมคอไรซาทำให้พืชมีความสามารถในการดูดซึมสารอาหารมากขึ้นโดยเฉลี่ยถึง 7 เท่า ซึ่งหมายความว่าสามารถปลูกพืชโดยใช้น้ำน้อยลง และลดการแข่งขันกับวัชพืชได้ เชื้อราได้รับประโยชน์จากกลูโคสที่พืชสร้างขึ้น ขณะที่พืชเองก็ได้ประโยชน์จากการที่พื้นที่ดูดซึมสารอาหารกว้างขึ้น การแลกเปลี่ยนที่ซับซ้อนและต่อเนื่องระหว่างพืช แบคทีเรีย และเชื้อราเหล่านี้ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน หรือ symbiosis mutualism ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งในทางกลับกัน พืชจะตอบแทนด้วยน้ำ แร่ธาตุ และกลูโคสให้แก่คู่สัมพันธ์ของมัน
ความร่วมมือระหว่างสิ่งมีชีวิตในดินและพืชนี้ สร้างให้เกิดชีวิตทางชีวภาพที่แข็งแรงสำหรับดิน ดินที่แข็งแรงมีสารอินทรีย์มากมาย ซึ่งมาจากเศษใบไม้ เศษราก และมูลสัตว์ วัสดุอินทรีย์เหล่านี้ถูกแปลงโดยผู้อาศัยในดินให้กลายเป็นฮิวมัส การใช้ปุ๋ยเคมีในระยะยาวทำให้ฮิวมัสไม่หลงเหลืออยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมอีกต่อไป ทั้งที่ในความเป็นจริงฮิวมัสนี้เปรียบเสมือนแบตเตอรี่ของดิน ซึ่งเป็นพลังงานสำหรับชีวิตในดิน หากไม่มีฮิวมัส การฟื้นฟูดินตามธรรมชาติแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความเชื่อโบราณที่ว่าปุ๋ยไนโตรเจนกระตุ้นชีวิตในดินเพราะแบคทีเรียจะเจริญมากขึ้นนั้น เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะคาร์บอนและไนโตรเจนที่ถูกดูดซึมพร้อมกับวัสดุอินทรีย์ กลับก่อให้เกิดสารพิษ ซึ่งต่อมาถูกปล่อยสู่บรรยากาศในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์
ความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันระหว่างพืช เชื้อรา และแบคทีเรีย ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดอีกด้วย หากไม่มีผู้แปลงสภาพวัสดุอินทรีย์เหล่านี้ พวกเราทุกคนคงจมอยู่ในกองขยะอินทรีย์ กลับไปยังคำถามก่อนหน้านี้ที่ว่า เราจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้อย่างไร คำตอบนั้นไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปว่า พืชสามารถปรับปรุงดินได้ด้วยตัวเอง พวกมันทำเช่นนี้ผ่านความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันระหว่างพืช แบคทีเรีย และเชื้อรา
ดินที่อุดมสมบูรณ์ไม่ได้เกิดจากปุ๋ย แต่เกิดจากพืชเอง โดยเฉพาะพืชที่มีความร่วมมือกับเชื้อราไมโครไรซา เมื่อรากพืชทำงานร่วมกับเชื้อรา ระบบดูดซึมจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถควบคุม pH ได้เอง และทำงานสอดคล้องกับปุ๋ยอินทรีย์อย่างสมบูรณ์แบบ ผลที่ได้คือ ดินที่มีชีวิต พืชที่แข็งแรง และผลผลิตที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ในทางกลับกัน การจัดการดินที่ผิด จะส่งผลโดยตรงต่อการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และลดคุณค่าของอาหารที่เรากินทุกวัน
ถ้าดินของเราดี ปัญหาหลายอย่างก็จะได้รับการแก้ไข ดินที่อุดมสมบูรณ์จะให้พืชที่แข็งแรง พืชที่แข็งแรงทำให้สัตว์แข็งแรง มนุษย์แข็งแรง น้ำสะอาด และภูมิอากาศที่ดี เมื่อเราทำเกษตรตามธรรมชาติ ยิ่งใช้ปัจจัยการผลิตน้อย ก็ยิ่งสร้างรายได้มากขึ้น มนุษย์สร้างคันไถเพื่อหวังจะเพาะปลูกได้ง่ายขึ้น แต่กลับไม่รู้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของหายนะต่อดิน การพลิกดินซ้ำๆทำให้โครงสร้างดินอ่อนแอ และกลายเป็นทรายในที่สุด เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 1930 พายุฝุ่นคือผลลัพธ์ของการทำลายสมดุลธรรมชาติด้วยมือของเราเอง พายุฝุ่น คือช่วงเวลาในทศวรรษ 1930 เมื่อการรวมกันของสภาพอากาศ ความแห้งแล้งที่ยาวนาน และเทคนิคการทำเกษตรทำให้บางส่วนของประเทศนั้นกลายเป็นฝุ่น ฝุ่นนั้นหนามาก จนระยะการมองเห็นในอากาศบางครั้ง แทบจะเป็นศูนย์ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเรียกมันว่าพายุหิมะสีดำ การอาศัยอยู่และการหายใจในพื้นที่นั้นเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้ มีหลายกรณีของโรคหืด ไอ และไข้หวัดใหญ่ ดังนั้นมันจึงทำให้ 60%ของประชากรในพื้นที่นั้นอพยพหนีไป การไถพรวนดินคือระบบที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในเกษตรกรรมสมัยใหม่ ระบบนั้นไม่เป็นมิตร ตอนนี้เรามีปัญหาทางสังคม มีปัญหาด้านการศึกษา เกษตรกรของเราไม่เข้าใจจริง ๆ ว่าดินทำงานอย่างไร พูดอีกอย่างหนึ่ง ดินมีความสามารถพิเศษในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศ ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น ดินมีจักรวาลแห่งชีวิตของมันเอง ดินนั้นมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ทั้งในดินและในร่างกายเรามีบทบาทเหมือนกัน พวกมันคือผู้ย่อยชีวิตที่เปลี่ยนของดิบให้กลายเป็นสารอาหาร พืชไม่สามารถดูดกินวัตถุอินทรีย์ได้โดยตรง เช่นเดียวกับที่มนุษย์ไม่ได้ย่อยอาหารเอง แต่ต้องอาศัยจุลินทรีย์ การเข้าใจจุดนี้คือกุญแจสำคัญของระบบนิเวศ ทั้งในดินและในตัวเรา กุญแจของการมีชีวิตที่ดีคือ การกินดิน ซึ่งหมายถึงเราต้องกินสารต่างๆ ที่อยู่ในดิน ซึ่งถูกส่งต่อมายังพืชที่เรากิน และทำให้เรามีสุขภาพดี สุขภาพของเราและสุขภาพของโลกนั้นเชื่อมโยงกัน การดูแลจุลินทรีย์ในดินเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ แต่เมื่อเราทำลายดินด้วยสารเคมี เราไม่ได้แค่ทำลายโลก แต่เรากำลังทำลายสุขภาพของตัวเราเองด้วย ดินทั้งหมดที่ถูกจัดการด้วยเทคนิคการเกษตรเคมีแบบดั้งเดิม จะมีจุลินทรีย์อยู่น้อยมาก การฉีดพ่นดินด้วยสารเคมีพิษฆ่าจุลินทรีย์ที่เราต้องการเพื่อการมีชีวิตที่ดี ยิ่งดินถูกไถหรือจัดการบ่อย ดินก็ยิ่งอ่อนแอ และเกษตรกรก็ยิ่งต้องพึ่งพาการฉีดพ่นสารเคมีมากขึ้น นี่คือวงจรอุบาทของอุตสาหกรรมเกษตรกรรม ปุ๋ยเคมี ช่วยปกปิดปัญหาการเสื่อมโทรมของดิน การเกษตรสมัยใหม่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อประโยชน์ของดิน สาเหตุหลักที่สารเคมีเหล่านี้ทำให้เราป่วย คือเพราะในแบบเดียวกับที่สารเคมีฆ่าจุลินทรีย์ในดิน สารเคมีก็ฆ่าจุลินทรีย์ในร่างกายเราด้วย ร่างกายมนุษย์สามารถรับมือกับโรคเฉียบพลันได้ แต่ไม่สามารถรับมือกับโรคเรื้อรังได้ เช่นเดียวกับระบบนิเวศของดิน ถ้าถูกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าวัชพืช ยาฆ่าแมลง และถูกไถพรวนอย่างต่อเนื่อง ดินจะเกิดโรคเรื้อรัง และดินจะหยุดทำงาน ตั้งแต่ยุคเกษตรเคมีเริ่มครองโลก ดินของเราสูญเสียฮิวมัสไปถึง1 ใน 3 ดินที่ควรเป็นแหล่งเก็บน้ำและคาร์บอน กลับกลายเป็นต้นเหตุของภัยธรรมชาติ เพราะเมื่อดินถูกทำลาย มันปล่อยทั้งน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่ชั้นบรรยากาศ โลกจึงร้อนขึ้น ดินแห้งผาก และในที่สุดก็กลายเป็นฝุ่นที่ลอยในอากาศ เหมือนคำเตือนจากธรรมชาติ ดินที่แห้งแล้งก่อให้เกิดความยากจน ความยากจนทำให้เกิดการล่มสลายทางสังคม ดินที่แห้งแล้งเพิ่มทั้งน้ำท่วมและภัยแล้ง รวมถึงก่อให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ข้ามพรมแดนและระหว่างเมือง สิ่งนี้ทำให้ง่ายต่อการเกณฑ์คนเข้าสู่กลุ่มต่างๆ เครื่องมือที่สำคัญที่สุดของการเกษตรคือดิน ไม่ใช่รถแทรกเตอร์ ไม่ใช่เครื่องเก็บเกี่ยว ไม่ใช่ดาวเทียมแต่คือดิน หากคนต้องการสร้างสิ่งที่มีผลต่อโลกอย่างแท้จริง จงปลูกต้นไม้ คุณไม่จำเป็นต้องมีที่ดินเป็นหลายร้อยไร่ เพื่อสร้างป่าสร้างอาหาร เพียงแค่ไม่กี่ตารางเมตรก็เพียงพอแล้ว ดินที่ไม่ได้ถูกไถพรวนจะเก็บน้ำได้มากกว่า จึงช่วยเพิ่มการเติบโตของจุลินทรีย์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มการเติบโตของพืช และแม้กระทั่งเพิ่มปริมาณฝนในท้องถิ่น ลดการไถพรวนดิน ปลูกพืชคลุมดิน ต้องมีรากที่มีชีวิต ห้ามให้มีช่วงเวลาที่ดินว่างเปล่าโดยไม่มีพืช พืชคลุมดินมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มชีวิตและการทำงานของดิน ปุ๋ยหมักคือกระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติของวัสดุอินทรีย์ในธรรมชาติ ในพื้นป่าจะเกิดขึ้นเมื่อใบไม้ร่วง เชื้อราและแบคทีเรียเข้ามาควบคุมและสร้างดินในเขตราก ปุ๋ยหมักต้องการชุมชนจากชุมชนของจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายของเสีย สิ่งที่เราตัดสินใจวันนี้ จะเป็นของขวัญหรือคำสาปให้กับโลกในวันพรุ่งนี้ เราทำทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะศาสนาหรือการเมือง แต่เพราะความรัก รักในโลกใบนี้ รักในชีวิตที่อยู่ร่วมกัน ตั้งแต่ต้นไม้ใหญ่จนถึงแบคทีเรียเล็กๆใต้ดิน เมื่อเรารักษาพวกมันไว้ พวกมันก็จะรักษาเราเช่นกัน เพื่อให้รุ่นหลานของเรายังได้หายใจในอากาศสะอาด และเดินบนผืนดินที่มีชีวิต
ตอนนี้ อีอินทรีย์ มี ebook การทำเกษตรอินทรีย์แบบ JADAM แล้วครับ คู่มือเล่มนี้จะพาคุณหลุดพ้นจากวงจรเกษตรแบบเดิม ที่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยสารพัดชนิด แต่ดินกลับแย่ลงทุกปี ในเล่มนี้ผมได้รวบรวมความรู้ JADAM แบบละเอียด พร้อมแชร์ประสบการณ์ตรงจากสวนทุเรียนของผมเอง ที่ทำให้ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีอีกเลย อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปวิดีโอครับ